สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ตู่ไปซื้อต้นไม้ แล้วเขาแถมต้นพริกมา เราเห็นก็แอบขำไม่ได้ว่าเขาแถมมาหรือว่าเขาฝากแม่ทิ้ง ในเมื่อน้องพริกมาถึงสวนเราแล้ว เราก็ดูแลเขาหน่อยนะคะ ตู่ใส่ต้นกล้วยตากแห้งรองก้นกระถาง แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยหมักนะคะ ที่หมักเอง ก็จะมีขี้วัวนะคะ แล้วก็ผักในสวนที่เป็นส่วนผสมของปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็จะตามด้วยดินนะคะ ดินนี้ก็คือเป็นดินที่หมักแล้วนะคะ โดยใช้เศษอาหารที่บ้านในครัวนะคะ มาหมัก ใส่ดินครึ่งกระถางนะคะ แล้วก็เอาพริกลงปลูก พอเราใส่ดินเต็มแล้วนะคะ ก็ตัดยอดทิ้งค่ะ หลังจากนั้นก็โรยเปลือกไข่ที่เราตากแห้งแล้วนะคะ บดละเอียด โรยให้รอบต้นเลยค่ะ แล้วรดน้ำนะคะ แล้วก็นำไปไว้ที่แสงไม่ต้องแรงมากนะคะ ให้น้องได้ปรับตัว อันนี้น้องเริ่มจะเขียวขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้เริ่มเขียวแล้วค่ะ น้องเริ่มแตกยอดด้วยนะคะ เอาไว้ถ้าน้องออกดอกแล้วจะมาให้ชมใหม่นะคะ